ขึ้นเพื่อไล่ ให้แม่ผึ้งนะครับออกจากรังเขาเท่านั้นเองนะ ตัดกันครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับกับบ้านนอกออนทัวร์ วันนี้นะครับ ท่านผู้ชมภารกิจของเราก็ออกหาของป่าเหมือนเดิมนะครับล่าผึ้งล่ามิ้มนะครับ หาของป่าเหมือนเดิมมาไม่ไกลนะครับท่านผู้ชมได้เจอรังผึ้งไว้แล้วนะครับ อยู่ห่างไปประมาณ100 เมตรตอนนี้เรามาทำคบกันก่อนนะครับ ทำคบไฟกันนะครับเพื่อขึ้นเอาผึ้งครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับท่านผู้ชมว่าทำไมผมทำคบอันเล็กจังนะครับคือจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวนะครับว่าจะทำคบเล็กหรือคบใหญ่ มันขึ้นอยู่กับว่า ทำคบให้มีควันแค่นั้นก็พอนะครับท่านผู้ชมเราแค่ขึ้นไปเพื่อไล่ ให้แม่ผึ้งนะครับออกจากรังเขาเท่านั้นเองนะครับคือแล้วอีกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของพรานแต่ละท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าจะเอามาเปรียบเทียบแต่ละภาคมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างพรานหลายๆท่านนี้ครับท่านผู้ชมก็จะใส่ชุด ป้องกันและขึ้นเอาเลย นะครับแต่ถ้า แถวบ้านผมเนี้ยใส่ชุดป้องกันถามว่าได้ไหมนะครับได้อยู่แต่มันจะเป็นการยากลำบากมากกว่านะครับเพราะว่า ป่าไม้แถวบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นพวกหนามไผ่หนามกระทิงต้นหนามเครือหนามซะส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชม มันก็เลยยากลำบากนะครับถ้าแบบเราใส่ชุดขึ้นเอานะครับ และอีกอย่างถ้าทำคบอันใหญ่การปีนป่ายในการขึ้นก็จะลำบากนะครับสู้ทำคบอันเล็กๆนะครับใส่ชุดพอป้องกันได้อาจจะ ไม่ถึงกับ safe ถึง 100% แต่ว่ามันก็พอ save เราได้บ้างนะครับท่านผู้ชม โอเคทำครบเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับครบของผมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูรังผึ้งนะครับท่านผู้ชม โอเคไปกันครับ โอ้ โอ้ยมีแต่ต้นหนามครับท่านผู้ชม หนามก็ ต้นหนามเล็กๆนะครับ ก็เป็นเครือหนามครับอยู่ไม่สูงนะครับท่านผู้ชม อยู่ไม่สูงเพียงแต่ว่า นู่นนะครับรังผึ้ง สักครู่นะครับ แต่มีแต่ ต้นหนามนะครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมผมซูมให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงกลางกล้องนะครับ ย้อนแสงนะครับ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ผมคิดว่าผมจะไม่เอากล้องขึ้นไปข้างบนนะ ถ้าเอากล้องขึ้นไปคิดว่าน่าจะมีมุมถ่ายให้ท่านผู้ชมไหมเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ มาลุยกันครับท่านผู้ชม นี่แต่ต้นน้ำครับท่านผู้ชมขออนุญาตจุดคบเลยครับ จุดจากข้างล่าง เพราะว่าต้นไม้ไม่สูงครับ พอดี คุณแม่นะครับเป็นห่วงได้ซื้อหมวกกันแมลงมาให้นะครับ พอได้ใช้ครับ พอได้กันตรงหน้าได้บ้างครับท่านผู้ชม พยายามน้องๆหนูๆนะครับสำหรับดูแล้วอยากลองฝึกเอานะครับให้เริ่มจากรังมิ้มก่อนนะครับเริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับผึ้งหลวง ถ้าเราเจอก็ควรจะมีผู้ใหญ่นะครับหรือว่าท่านที่ พรานที่มืออาชีพที่ท่านหลายๆพรานหลายๆท่านเอาเป็นนะครับท่านผู้ชม คอยให้คำแนะนำด้วยนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับท่านผู้ชม โอเคครับครบปล่อยให้ติดค่อยๆติดขึ้นไปนะครับพอเราใกล้จะถึงรังแล้วก็ เป่าควันให้ออกเยอะๆเลยนะครับลุยกันครับท่านผู้ชมเจอกันบนต้นไม้ครับ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ อูด ไปดูตรงรังนะครับ นี่ครับ หัวน้ำก็ หัวน้ำปิดตาสวยเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ หัวน้ำปิดตาอย่างสวยเลยครับ งามเลยครับแบบนี้ ขออนุญาตตัดนะครับ ขอตัดหมดเลยนะครับท่านผู้ชมรังนี้ ตัดกันครับท่านผู้ชม ครับ รังกำลังสวยเลยครับแบบนี้ นะครับงามใช้ได้เลย อุ้ย แม่เขาก็จะ มาดูดเอา น้ำหวานนะครับมาดูดเอาน้ำหวานออกไป ต้องแบ่งเป็น2โซนนะครับ ถอดไป3รอบแล้วครับ ดังนี้ ขออนุญาตเอาหมดเลยครับ โอ้ อุ้ย มือก็เอื้อมไม่ถึงครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะถึงหัวน้ำ ต้องนอนตัดแล้วครับแบบนี้ ต้องนอนตัดถึงแน่นอน อืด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  ได้เลยครับแผ่นนี้ ลูกถอดไป2รอบนะครับ แต่ว่ารังนี้ หัวน้ำก็ หัวน้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ไม่ถึงกับว่า น่าเกลียดนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาต วางหาที่วางรังเขาก่อนครับท่านผู้ชม โอเค ไม่รู้บังกล้องไหมครับ โอ้ บังกล้องด้วย นี่ก็ ตัดหัวน้ำกันครับท่านผู้ชม หัวน้ำหวานของเขานะครับ ก็ พอได้อยู่ครับ ไม่ถึงกับว่า ก็เป็นรังขนาดกลางนะครับท่านผู้ชม จะให้ได้เยอะก็ คงเป็นไปไม่ได้ครับ พอดี เอื้อมไปสุดมือนะครับท่านผู้ชม พอดีแบบว่า ทำให้ตัดยากนะครับ แบบนี้ แต่ก็งามครับหัวน้ำ งามใช้ได้เลย โอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม สักครู่นะครับ เดี๋ยวหาที่จับให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่ครับ นี่ หัวน้ำกำลังสวยเลยครับ ไปครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับเจอกันข้างล่างครับท่านผู้ชม กลับมาถึงบ้านแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ขนาดเท่า ฝ่ามือนะครับ หัวน้ำ กำลังสวยเลยครับนี่ครับ หากใครดูชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ